สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะ พาน้องๆมาดูการถอดลูกหมากคันชักนะครับผมคันชักพวงมาลัยครับผมของ ฮอนด้า แจ๊ส นะครับผมขั้นตอนแรกแล้วก็ถอดกิ๊บออกก่อนนะตัว
ดูกิฟเขา
กิ๊บล็อก
นี่ กิฟเขาสภาพ
แล้วก็ฉีด ฉีดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เบอร์สิบเจ็ดนะ ตามคัน เอา ไม่ใช่อ๋อสิบสี่ นะครับผมเบอร์สิบสี่นะ โอ้ทำไมแน่นจังเลย แล้วก็ปลดกัน เดี๋ยวหาไม่รู้อีก อ๋อ ทีนี้เราก็ ถอดมา เอียงๆนี้ เอ่อเบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้า ไม่ใช่เนี่ย สี่ อืมต้องแบบนี้ อืม ออกเสร็จแล้ว โอ้ ออกง่ายแท้ ยังไม่ได้ใช้ตัว อันนี้เลย
ไม่แน่นฟังนะ
อืมอ่ะ ใส่ไปใหม่อ่ะอ่ะน้องๆดูนะแล้วใส่แบบนี้ นะครับผม ไม่เกี่ยวกันจะสาธิตให้น้องๆดูว่าการใส่เป็นยังไงอ่ะเราจะใส่แบบนี้ครับผมแล้วก็ หันไปแบบนี้ หันไปแบบนี้ครับผม เดี๋ยวมันก็จะกดขึ้นดังป้องนะครับผมแบบนี้ อ่ะ
ไม่มากไว้เลย
ไม่มา ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว แต่ฝั่งนี้เหนืดอ่ะ ใช้เบอร์อะไรจ๊ะ อืม โอเคได้แล้วครับผมลูกหมากคันชักนะครับผม อ่ะโอเค